ไม่รอดกับกัดหัวมาดี เราเร็วกว่าเยอะมาดีเลยเพื่อน หลุมดูดหนอนมรณะ เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม The Crawler หนอนมรณะแห่งห้องทดลอง นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าหนอนสุดน่ากลัวที่หนีออกมาจากห้องทดลองของพวกมนุษย์ เราจะต้องค่อยๆกินพวกนักวิจัย และพัฒนาร่างกายของเราให้เติบโต น่าจะเป็นสายพันธุ์เจ้าหนอนทะเลทรายนะ ดูจากทรง เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้จะวิวัฒนาการเติบโตได้น่ากลัวขนาดไหน ไปรับชมกันได้เลยวิเริ่มมา ฉันทำการขุดดิน งาบงับงับเฮ้ยโชว์ศักยภาพเขมือบมนุษย์ ตอนนี้นี่วินี่ก็คือรังของเรา เราสามารถเอากะโหลกของมนุษย์มามอบให้ตรงนี้ได้ครับผม แล้วก็ตรงนี้จะมีการพัฒนาความสามารถเพิ่มกระเพาะให้กินได้มากขึ้น เราสามารถที่จะขุดหลุมแล้วก็ดูดพวกมนุษย์มากลืนกินได้ เอาละเพื่อน สมมุติว่านี่ขุดดิน ดูดกลืนพวกมนุษย์ โอ้โหยกระเพาะของเรานี่ยังน้อยเกินอาจจะต้องเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง เจ้าพวกนี้ดูเหมือนว่าจะ ดูการอ้าปากพร้อมเขมือบของเจ้าตัวนี้สิ ขอกินหน่อยงับงับงับกัดตายครับผม ดีขุดดิน ดูดกลืน มานี่อุ้ย ขุดดินนี่ใช้พลังงานสูง อัปเกรดกระเพาะ damage ความว่องไวของเราเรียกได้ว่าเชื่องช้าเหมือนเต่า ขุดดิน ดูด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 อุ้ย ขึ้นมาไล่กัดต่องับงับ งับ ได้มาประมาณ20กะโหลก ไอ้เจ้าพวกนี้นี่กระโหลกมันเยอะ <laughs> สำหรับตอนนี้นี่รู้สึกว่าเราจะต้องเลเวล2กันก่อน ถึงจะเปิดห้องวิจัย มาตามมาเลยเพื่อน ดูดกลืนงาบงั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 บ เลเวลอุ้ยค่อยๆอัปเกรดอ้าปากแค่เห็นก็สยองแล้วเพื่อนแม่ไม่แปลกใจทำไมคนวิ่งหนีปลดล็อกห้องวิจัย อัพกระเพาะเพื่อการกินที่มากขึ้นอุ้ยนี่มัน Black Market เราสามารถใช้กะโหลกเพิ่มความสามารถพิเศษเพิ่มเติมได้อีกโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> กินยากกินเย็นแน่นอน นี่ติดมุมติดมุมติดมุมอุ้ยตั้ง25กะโหลกเฮ้ยเราจะปล่อยโอกาสนี้ไปไม่ได้ดูดมานี่ งับงับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคนพวกแบบว่านักวิจัยทั้งหลาย ตกเป็นอาหารของฉันซะเถอะอู้เรียบร้อย126ใช้ได้จริงๆกระเพาะ2ขั้น damage speed อัพ speed มาไล่ตามเริ่มจะทันโอ้ย งับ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 กัดมันกัดมัน แล้วประตูอื่นไปได้หรือเปล่าเอ่ยอันนี้ต้องการเลเวล3เลเวล3ไม่น่าจะยากกลับมาที่ Black Market ความทนทานของการใช้ skill นี่เพิ่มเวลาในการใช้ skill ให้มันนานขึ้นนะผมมาแล้วเพื่อนดูดงามนุษย์ โอ้โหย โดนฉันกินไปเยอะ <laughs> แม่รู้สึกว่า speed ในการไล่ล่านี่สำคัญสุดๆจริงๆนี่ดูดมนุษย์ มาโอ้ยดูดนานขึ้นดูดมานี่ ขยี้มัน งับงับโอ้โหย กินได้โคตรเยอะเลย186กะโหลกนี่เอาแบบ damage รัวๆพลัง damage ของเราตอนนี้จะแรงขนาดไหน มาดูกันโอ้โหโอ้โหแตกครับผม แล้วก็พลังกัดธรรมดางับงับงับ ลงเขี้ยวไม่กี่ทีก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะต้องอัพกระเพาะรัวๆเลยงั้นสินะอัพเกรดกระเพาะอาหารมากระเพาะที่เติมเต็ม อย่า ขอดูดมนุษย์มาใกล้ๆเฮ้ย นี่แต่ฉันจะกินเจ้าพวกนี้ กะโหลกมันเยอะกว่าเยอะ <laughs> เดี๋ยวกลืนกินกันให้ดู มา งับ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 โอ้โหโอ้โห level up เฮ้ยเปิดประตู เน้น level up ก็ต้องเขมือบกันเยอะๆครั้งนี้ต้องเก็บให้ได้ 5,000 กันเลยล่ะถ้าทางจะยากพอดูเลยนะหัวม่วงชมพู มานี่ งับงับ ได้ตั้ง60เลยล่ะนักวิทยาศาสตร์หัวสีม่วง งับงับงับครั้งนี้เลเวล4ไม่ยากไม่ยากอุ้ยไล่กัดเขมือบก่อนที่ตรงนี้เหมือนจะมีให้อัปเกรดอะไรเพิ่ม อุ้ย black market ที่ต้องการเลเวล6โอ้โหท่าทางจะยาก up speed ใช้ในการไล่ล่าโอ้ย damage ด้วยกัดหัว มาดี เราเร็วกว่าเยอะ speed ในการไล่ล่าของเจ้าหนอน ไอตัว60เป้าหมายหลักของเรา งับงับงับวิ่งหนีอู้แถวนี้36เจ้าพวกนี้ก็น่ากินเหมือนกัน เฮ้ยตรงนี้50เลยล่ะใช้ได้ เอ๊ด้านล่างตรงนี้คืออะไรเอ่ย อุ้ยรู้สึกว่าปลดล็อกมานี่แผนที่อย่างใหญ่อุ้ย เฮ้ยมันต่อยเราอุ้ยเอ้าตายเลยโอ้โหอดได้กะโหลกเจอกับแม่พวกที่มันต่อสู้กับเราได้ด้วยมาแล้วจ้า เจ้าพวกนักสู้ทั้งหลาย มาดิดูดงาบงับ งับ 240 โคตรจะเยอะ เฮ้ย ห้องนี้ก็ไม่ธรรมดา ลงดิน พลังแม่เหล็กดูด โอ้ นี่แล้วก็กัดกัดกัด <laughs> มันจนมุม ดูดมันมาเลยเพื่อน อุ๊ย รู้สึกว่าพลังหลุมดูดของเรายังไม่แรงพอ อาจจะต้องมีการเพิ่มพลังแม่เหล็กดูด นี่ Magnet Force ดึงเหยื่อให้มันแรงๆไปเลย กลับมาห้องเดิม ห้องนี้นี่เหยื่อชั้นดี อุ้ย รู้สึกจะแรงขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวดูจากนักวิทยาศาสตร์พวกนี้ ไป ดูให้มันแรงๆ โอ้โห คราวนี้ต้านทานไม่ค่อยจะอยู่วะผม <laughs> งับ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  งับงับตายให้หมด ขยายรัศมีของกระแสน้ำวน เฮ้ยความสามารถให้มันนานขึ้น speed เวลาอยู่ที่ใต้ดิน ก็ต้องเยอะขึ้นด้วย คราวนี้บอกเลยว่า พลังใต้ดินของเราจะไม่ธรรมดาหุย นี่ดูดแรงครับผมแล้วก็โคตรนานเฮ้ยไม่น่าเชื่อ ครั้งนี้เดี๋ยวค่อยมาลด cooldown ลงดิน แล้วก็ดูด โอ้ แรงสุดๆอุ้ยดูสิกระเพาะต้องอัพเพิ่มแล้วนะ กินได้รวดเร็วขนาดนี้ อุ้ย level up ครับผม เปิดประตูตรงนี้ได้ ที่ใหม่เปิดแล้วจ้า พวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย อุ้ย100กันเลยเหรอเนี่ย กะโหลกพวกแกนี่ท่าทางจะหนาน่าดู แสดงว่าฉลาดสุดๆโอ้ย160 170กันเลยเหรอ อุ้ยมันสู้ด้วย ไอ้เจ้าพวกนี้ มาดูด นี่งาบงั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 บอุ้ย500เฮ้ยโคตรโหด จะไปไหน เขี้ยวฉันยังโหดเหมือนเดิมอุ้ยอัพกระเพาะต้องเพิ่มขึ้นแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยได้ตั้ง900แม่ทางใหม่ก็ได้เปิดมาแล้วนะ เมื่อกี้ลืมอัดให้ดู มัวแต่ไปเก็บอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ประตูนี้ที่เรายังไม่เคยมาอุ้ย280เลยล่ะ พวกนักวิทยาศาสตร์พวกนี้ แล้วก็ตรงนี้นี่ด้านบน300ขอสำรวจพื้นที่ อุ้ยอุ้ยโอ้โหไอพวกนี้มันต่อย ระดับของเรายังสู้เจ้าพวกเมื่อกี้ไม่ค่อยจะไหว มา เอาเจ้าพวกนี้มาก่อนละกัน นักวิทยาศาสตร์ ได้มา1,400ก็โอเคแล้วนะ อัปเกรดกระเพาะเฮ้ย เน้นๆ <laughs> พลังพร้อมแล้วจ้า ไปเลยเพื่อน อุ้ยไอพวก300งาบงับงับงับ กินมัน งับกัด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  พลังการกัดเริ่มจะด้อยกว่าการขุดดินของเราแล้วนะ ตอนนี้สงสัยต้องอัพรัศมี นี่ให้มันกว้างขึ้น น่าจะช่วยอะไรได้มากขึ้นอยู่นะทดลองโอ้ยรัศมีการดูดที่โคตรกว้าง พลังแม่เหล็กของเราก็ โอ้โหใช้ได้ ได้มา1,800ทันทีครับผมถึงเวลาของแม่เหล็กปุ๊บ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 โอ้ยอัพไปโคตรเยอะดูดไม่มานี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะพลังแม่เหล็กดูด โอ้ยแรงขึ้นเห็นได้ชัด กินหมด <laughs> หมดกลุ่มกันเลยทีเดียวตอนนี้เป็นเลเวล6จำได้ว่ามีที่ให้เราอัปเกรดอันใหม่ตรงนี้เลยจ้าเฮ้ยต้องการเลเวล6เลเวล6แล้วนี่ทำไมอัปเกรดไม่ได้ ให้ตายเถอะเดี๋ยวรอดูเลเวล7แล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับในตอนนี้นี่เราก็กำลังจะเลเวล7นี่ ดูดนักวิทยาศาสตร์เก็บเลเวล146,000เขมือบกองนี้นี่ level up แน่นอนครับผมเฮ้ยเลเวล7ตรงนี้ก็ยังไม่เปิดอุตส่าห์เก็บเลเวลมาตั้งนานเฮ้ยไม่ยอมเปิดให้เราให้ตายเถอะ มางาบงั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 บ เขมือบกองนี้ไปก่อน โอ้โหโอ้โหกัดมัน เฮ้ยอย่าให้มันโอ้โหต่อยเราตายเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้อันนี้พี่ก็โหลด APK มาเล่นนะก็ถือว่าเป็นเกมหนอนอัปเกรดที่น่าสนใจสุดๆไปเลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำคราวหน้ากันอีกนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ